สวัสดีค่ะ ทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะยูนะคะ หรือว่าช่อง My Love JJ 598 Channel นะคะ วันนี้นะคะ จะมาพูดถึงนะคะสามสถาบันหลักของชาติไทยเรานะคะ ก็คือบ้านเกิดเมืองนอนของเรานะคะ My Love JJ บอกเลย รักบ้านเกิดเมืองนอน รักประเทศไทย รักสามสถาบันหลักของชาติไทย แล้วก็รักทุกคนที่คิดดีทำดีนะคะทำดีเพื่อส่วนรวมนะคะ ก็คือเรามาพูดถึงว่ามีนะคะ บางคนบางกลุ่มนะคะ ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ โดยศาลท่านได้ตัดสินไปแล้วนะคะ คือศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ได้ตัดสินไปแล้วว่า บุคคลใดบุคคลหนึ่งกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่ท่านได้ตัดสินไปแล้วว่า เป็นการคิดล้มล้างการปกครอง ซึ่งมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนี่แหละค่ะนะคะ เมื่อทำไปแล้วจะถือว่าคิดลบล้างนะคะ แต่ทุกวันนี้เราก็ยังได้เห็นนะคะ คนหลายๆคนหลายๆกลุ่มนี่แหละค่ะ ออกมาทำเหมือนเดิมนะคะ ออกมาทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆแถมยังพูดเป็นนโยบายด้วยซ้ำนะคะ ถึงจะบอกว่าแก้ไข แต่วันข้างหน้าเมื่อมีอำนาจคำว่าแก้ไขไม่มีแน่นอน ยังไงก็ต้องยกเลิก เพราะว่าตอนท้ายที่เขาพูดอยู่แล้วนะคะ เมื่อเราแก้ไขไม่ได้ เราพร้อมกันทุกคนจะออกไปยกเลิกเห็นไหมคะคำพูดคำนี้เกิดขึ้นจากปากของคนหลายๆคนคงได้ยินนะคะ คือจากปากกลุ่มนี้แหละค่ะที่เข้ามาเพื่อหวังจะลบล้างหรือว่าเปลี่ยนแปลงการปกครองนี่ค่ะ ความคิดความอ่านคืออยากจะเป็นประธานาธิบดีนะคะ อยากจะเป็นอยากจะได้ เพื่อให้ตัวเองได้ปกครองหรือเปลี่ยนแปลงนะคะ คงอยากจะมีประวัติศาสตร์จารึกไว้ว่าตัวเองได้เป็นคนผู้นำนะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครอง แต่ส่วนตัวของช่องยูมารุมฮักนะยูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทย พระสยามเทวาธิราช ไม่อาจจะให้คนกลุ่มนี้เหล่านี้ขึ้นมามีอำนาจเหนือสิ่งอื่นใดแน่นอน อย่าลืมว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยเราเนี่ยนะคะ ปกครองประเทศมายาวนานมากนะคะ แล้วสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยเราเนี่ยไม่เคยทำอะไรไม่ดีกับประชาชนของท่านเลย ทุกยุคทุกสมัยทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเพื่อประชาชนของท่าน ให้ทุกคนคิดดูแล้วกันนะคะ มีประเทศไหนบ้างนะคะ ที่ประธานาธิบดีของเขาน่ะนะคะ บริจาคเงินส่วนตัวให้กับประชาชน คือช่วยเหลือประชาชนนะคะ ไม่ได้ให้ประชาชน ช่วยเหลือประชาชนในทุกๆด้านนะคะ เหมือนพระมหากษัตริย์ไทยเราบ้าง อันนั้นประธานาธิบดีของแต่ละประเทศเขาดีสำหรับประเทศของเขา แต่ประเทศไทยของเราคือสถาบันพระมหากษัตริย์ 3 สถาบันหลักของชาติไทยเราเนี่ยดีสำหรับคนไทยค่ะ ดีสำหรับคนไทย อย่าลืมว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นะช่วยเหลือประชาชนมากมายนะคะ ไม่ว่าจะกี่พันโครงการนะที่ทำมาก็เพื่อประชาชนของท่านนะคะ เจ็บป่วยเจอโรคระบาดร้ายแรงนะคะ ท่านก็บริจาคเงินส่วนพระองค์ เป็นเงินที่ท่านทำมาหากินโดยสุจริตนะคะ เอาไปช่วยเหลือประชาชนกี่พันล้านไป 2,000 กว่าล้านนะเห็นไหมคะ แล้วไม่ใช่แค่ครั้งเดียว หลายๆครั้งที่เกิดเรื่องขึ้นกับในประเทศไทยนะ่ะ สถาบันพระมหากษัตริย์นำนะคะนำเงินส่วนพระองค์ออกมาช่วยเหลือประชาชน เป็นอันดับแรกเลยนะคะ ที่เราได้เห็นไม่ว่าจะเป็นรถพยาบาลพระราชทาน สารพัดค่ะน้ำท่วม เด็กหายอุ้ยหลายอย่างโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ทุกอย่างที่คนไทยได้เห็นก็คือน้ำใจพระราชทานนี่แหละค่ะ ก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ทุกๆพระองค์นะคะ บริจาคเงินส่วนพระองค์นี่แหละค่ะ ช่วยเหลือประชาชนของท่านนะคะ ยิ่งในหลวงของเราเนี่ยท่านบริจาคนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เยอะแยะมากมายเลย เราเคยเห็นไหมนะคะ ลองไปค้นดูนะคะ ประเทศต่างๆนะคะ ที่เขาปกครองกันแบบประธานาธิบดีน่ะ เราไปดูสิคะว่าท่านเหล่านั้นได้บริจาคเงินส่วนตัวช่วยเหลือประชาชนมากมายเท่าไหร่นะคะ ท่านอาจจะช่วย แต่สิ่งที่เราเห็นคนในประเทศไทยเราเนี่ย เราเห็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยเนี่ยช่วยเหลือคนไทยมากมายนะคะ มากมายมหาศาลเหลือเกินนะคะสำหรับคนที่เป็นคนไทยมองเห็นค่ะ มองเห็นทุกคน แต่เด็กๆหรือว่าคนที่ชื่นชอบตัวบุคคลคิดว่าคนที่เรียนต่างถิ่นแดนไกลลูกไฮโซ หรือไฮโซ แล้วคิดว่าเขาดี คิดว่าเขาจะนำพาประเทศของตัวเองไปได้ คิดว่าเขาจะปกป้องตัวเองไปได้ ดูอย่างพวกเขาที่รวยกันนักหนานะ เวลาเกิดภัยพิบัติธรรมชาติทางเมืองไทยนะไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็แล้วแต่ คุณเห็นคนเหล่านั้นควักเงินตัวเองบริจาคให้กับประชาชนช่วยเหลือประชาชนต่างๆเนี่ย ได้เท่าเศษเสี้ยวของสถาบันพระมหากษัตริย์ไหม เขารวยมากมายมหาศาลคุณเห็นกันไหมอ่ะ เขารวยกันทุกๆคนนะที่ออกมาพูดกันนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะยกเลิกไอ้ม.112 ซึ่งเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์โดยตรงเนี่ย นะคะ กลับไม่เคยบริจาคอะไรที่มันมากมายไม่ได้เศษเสี้ยวของสถาบันพระมหากษัตริย์เลยที่จะช่วยเหลือคนไทย สถาบันพระมหากษัตริย์ช่วยทุกภาคทุกจังหวัด ในประเทศไทยในผืนแผ่นดินไทยไม่ได้เลือกว่าต้องช่วยตรงโน้นไม่ได้เลือกว่าต้องช่วยตรงนี้ สถาบันพระมหากษัตริย์ช่วยทุกจังหวัดทุกพื้นที่ที่เป็นคนไทย ที่เป็น คนอาศัยอยู่ในประเทศไทยนี่แหละค่ะนะคะที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทยเนี่ย น้ำใจของท่านหลั่งไหลสู่ทุกๆภาค ที่เป็นประเทศไทยทุกๆคนที่เป็นคนไทยแม้แต่คนที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย น้ำใจของท่านยังถึงเลย ทำไมเราจะให้คนกลุ่มหนึ่ง ที่คิดจะล้มล้างการปกครองนะคะ คิดจะล้มล้างการปกครองโดยที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินไปแล้วจะให้มามีอำนาจเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือให้คนไทยคิดทุกคนนะคะคนไทยทุกๆคนคิดเอาแล้วกัน คนเหล่านั้นเคยช่วยเหลือคนไทย มากแค่ไหนนะคะทั้งที่คนเหล่านั้นรวย แต่วันที่ประเทศไทยเรา เกิดภัย ธรรมชาติต่างๆนานาโรคภัยไข้เจ็บคนเหล่านั้นเคยควักเงินตัวเอง ออกมาช่วยเหลือเป็น10 ล้านบ้างไหม อย่างมากก็ 2-3 ล้าน นะคะ ไม่เคยเห็นว่าจะช่วยทุกภาคด้วยซ้ำไปนะคะ ลองเอาไปคิดดูแล้วกันนะคนไทยทุกๆคนนั่นแหละค่ะพลังเงียบทุกๆคนนั่นแหละนะคะที่เป็นคนไทยรักชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์อยากเห็นทุกคนนะคะรักสามัคคีนะคะร่วมใจกันให้3สถาบันหลักของชาติไทยเราคงอยู่ ให้เปรียบเทียบไปเลยว่าคนเหล่านั้นที่ออกมาคิดจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาช่วยเหลืออะไรบ้างให้กับประเทศไทยเวลาคนไทยเราลำบากเขาควักเงินของเขาช่วยเหลือ เผื่อแผ่ให้กับคนไทยของเราทุกๆภาคหรือเปล่าคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะให้คนไทยกาคนที่รักชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์นำพาประเทศไทยของเราเดินหน้าต่อไปก้าวต่อไปอย่าให้คนนอกประเทศคนต่างถิ่นแดนไกลหรือ คนอะไรก็แล้วแต่มาแทรกแซงนะคะ ในการทำหน้าที่ของเราก็คือ เลือกตั้งที่จะถึงนี้นะคะเพราะมันมีข่าวมาว่ามีใครเข้ามาแทรกแซง แม้แต่คนที่อยู่นะคะ เป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งยังแทรกแซง อย่าให้คนเหล่านั้นมาแทรกแซงภายในประเทศของเราได้ เราเป็นคนไทยทำหน้าที่ให้เต็มที่ค่ะ แต่ช่องยูมารุมฮักนะUเนี่ย ลงทะเบียนไม่ได้ค่ะ ลงทะเบียนเลือกตั้งไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเข้าไปไม่ถูกค่ะ ไม่รู้ว่าเขาไปลงตรงไหนนะคะ ก็เลยลงทะเบียนไม่ได้ แต่ใจ My Love JJ หรือว่าช่องยูมารุมฮักนะUนะคะ กาลุงตู่แน่นอนค่ะ กาพรรคลุงตู่แน่นอน รวมไทยสร้างชาติ รวมไทยสร้างชาติค่ะนะคะ รวมไทยสร้างชาติเบอร์ 22 นี้จากใจทั้งๆ ที่ไม่เคยคิดจะยุ่งการเมือง แต่ก็เลือกตั้งทุกครั้งที่อยู่เมืองไทย แต่มาวันนี้อยากจะให้คนไทยเลือกคนที่รักชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ พรรคไหนบ้างล่ะที่รักสถาบัน รักสามสถาบันหลัก เลือกค่ะ ตามใจของท่าน แต่อย่าเลือกคนที่คิดจะล้มล้าง เพราะนั่นจะทำให้ประเทศของเรามีปัญหานะคะ เมื่อเขาได้เป็นใหญ่เป็นโต คุณคิดหรือว่าเขาจะเอาเงินส่วนตัวมาช่วยเหลือประชาชน เหมือนที่สถาบันพระมหากษัตริย์ทำมาตลอด คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ